มาพบผมเล็กเด็กคนเมือง วันนี้พามาดูการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของพวกเครื่องมือไร้สายนะครับ เนี่ยมีหลายแบรนด์นะฮะ เราจะมาดูนะว่ากำลังวัตต์ของรุ่นไหนมันชาร์จเร็วเท่าไหร่นะครับ กี่200กว่าวัตต์เลยนะฮะ อันนี้ผมชาร์จรุ่นนี้อยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้มันลดกำลังวัตต์ลงมาแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูรุ่นนี้บ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊ก เสียบเข้าไปเลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะ DeWalt นะฮะ ชาร์จแบตธรรมดานะครับผม 87 วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองมาดู ชาร์จ power stack นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู ตัวนี้เป็น power stack นะครับ นี่นะฮะ ชาร์จเลยนะครับ อันนี้ ปี 2024 นะครับ power stack เต็มแล้วนะครับ อันนี้เป็น power stack มันเต็มแล้วนะครับ ชาร์จใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง กระพริบนะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็ชาร์จอยู่ 46 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้เป็น 12 โวลต์ Makita อันนี้ชาร์จอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ขึ้น 21 วัตต์ 30 วัตต์นะครับ 30 วัตต์นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมปลดตัวนี้ออกก่อนนะครับ power stack นี่มันเต็มแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันยังไม่เต็มนะครับ เนี่ยมันยังไม่เต็ม มันเลยชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้ fast charge นะ นี่ตัวนี้ fast charge อันนี้ก็ fast charge เหมือนกันนะครับ ต่อไปมาดู Bosch นะครับ 30 วัตต์นะครับ ตัวนี้ นี่นะ Makita ต่อไปเรามาดู Bosch นะครับ ถอดตัวนี้ เสียบตรงนี้มาดู Bosch Bosch ตัวเล็กนะครับ เนี่ย 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ซื้อมาปี 2022 นะครับ แบต Bosch นี่ยอมรับว่าทนนะ 15 วัตต์นะครับ เมื่อกี้ 20 กว่าวัตต์ใช่ไหมครับ 12 โวลต์ของ Makita เนี่ย Bosch 15 วัตต์นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ลากไป100กว่าวัตต์เลยนะครับถึง200วัตต์นะครับ มันอยู่ที่แบตนะครับ ตัวนี้มันมี fast charge นะครับ ตัวนี้ชาร์จได้หลายรุ่นนะฮะ มันจะ auto ของมันนะฮะ12 โวลต์ 18 โวลต์ 7 โวลต์ 14 โวลต์ชาร์จได้หมดนะฮะ จะเอาแท่นนี้ชาร์จก็ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยแบตก้อนเล็กเนี่ยแอมป์มันน้อยเราไม่ต้องไป fast charge มันนะครับเอ็นดูมันนะครับ แอมป์ครึ่งเนี่ย เอาชาร์จธรรมดาก็พอแบบนี้ธรรมดาก็พอนะครับ นะ มันตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าแบตแอมป์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ได้นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับมันก็เป็นโปรแกรมของมันรุ่นของมันนะฮะ4 แอมป์นะฮะตัวนี้ชาร์จ4 แอมป์ เราก็ว่าเยอะแล้วนะฮะ4 แอมป์ มันก็ชาร์จก็ 60-70 วัตต์เลยนะฮะเนี่ย60 กว่าวัตต์อันนี้ผมให้ดูอีกทีนึงนะฮะ ดีวอลนะฮะอันนี้ดีวอล เนี่ยซัดไป89 วัตต์นะฮะ เนี่ย ดีวอล มันก็แรงของมันนะฮะ อันนี้ก็ซัดเป็น100นะฮะ100 กว่าวัตต์นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีสั้นๆเท่านี้นะครับก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับแล้วแต่ท่านจะชอบเลือกรุ่นไหนนะครับ มันก็เหมาะกับหลาย หลายงานเนาะแต่เราก็ใช้หลากหลายมากนะฮะนะแบตเตอรี่เรา นะครับ เนี่ยหลากหลายมากนะครับ โอเคนะครับจบเท่านี้สวัสดีครับ